แทยอง BTS หล่อจริงหล่อมาก การันตีโดยจองกุกล่าสุด สวัสดีทุกคนค่ะ คลิปนี้แอดพามาส่องความหล่อเหลาของวีนะคะ หรือคิมแทยองหนุ่มหล่อสี่มิติแห่งบังทันโซยดัน ถ้าจะให้พูดถึงความหล่อเหลาของแทยองแล้วนะคะ คงไม่มีใครปฏิเสธความหล่อเหลาของเขาได้ ในเรื่องฉายาของแทยองนะคะ ก็คือหนุ่มหล่อสี่มิติซึ่งแฟนค่ะต่างก็บอกว่าด้วยนิสัยที่สี่มิตินะคะ มีหลายมุมมอง เป็นหนุ่มที่มาดเข้มค่ะ หรือลุคเฮฮาก็ได้ ลุคน่ารักก็ดีค่ะ เซ็กซี่สุดจริงไรจริง ในมุม nerd nerd นะคะซื่อๆก็ได้ รวมถึงรูปร่างหน้าตานะคะ ที่หล่อเหลาค่ะ ราวกับหลุดออกมาจากโลกของการ์ตูนนะคะ อย่างกับพระเอกในนิยาย จากการ์ตูนแอนิเมชันค่ะ ตาสวยกลมโตนะคะ จมูกโด่งปากรูปหัวใจ โครงหน้าก็สวยค่ะ จะให้ออกแนวโครงหน้าแบบ 2 รูปแบบนะคะ จะเป็นรูปใบหน้าผู้หญิงก็ได้ ผู้ชายก็ได้ค่ะ ผู้ชายเกาหลีใต้จำนวนมากเลยนะคะ ที่อยากมีหน้าตาเหมือนกับหนุ่มแทยอง BTS ค่ะ ที่ออกมาเปิดเผยค่ะ โดยศัลยกรรมพลาสติก แต่รูปหน้าของแทยองค่ะ ก็คือทำยากมากๆ การันตีความหล่อค่ะ ไม่ใช่แค่อาร์มี่และการจัดโพสต์สำรวจในเว็บไซต์นิตยสารหลายเล่มเท่านั้น เขายังได้รับเป็นผู้ชายที่มีใบหน้าที่หล่อที่สุดในโลกมาแล้วนะคะ ในปี 2017 ที่ผ่านมาโดย TC Keller นั่นเองค่ะ และอีกหลาย ๆ โพลการสำรวจค่ะ ที่ครองอันดับหนึ่งโดยแทยองอีกหนึ่งหนุ่มนะคะ ที่การันตีความหล่อเหลาของแทยองค่ะ นั่นก็คือหนุ่มจองกุกนะคะ มักเน่ของวง ล่าสุดนะคะ วันที่ 7 มิถุนายนค่ะ ตามเวลา KST จองกุกได้มาที่ V App นะคะ เพื่อมาพูดคุยกับแฟน จองกุกค่ะได้พูดคุยในเรื่องราวต่างๆ มากมาย ไม่ไหวมีคำถามนี้อีกแล้วค่ะ ยุนกิแต่งงานกับฉันนะอีกแล้วค่ะ กับคำถามนี้ หนุ่มจองกุกนะคะ ตั้งใจมาตั้งแคมป์ค่ะ แต่บังเอิญฝนตก ฝนฟ้าไม่เต็มใจสักเท่าไหร่ค่ะ เจ้าตัวเลยมา VLIVE นะคะ เพื่อมาพูดคุยกับแฟนคลับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ความคิดเห็นนี้ดูเหมือนว่าจะดึงดูดความสนใจจองกุกเป็นพิเศษค่ะ เกี่ยวกับแทยองนะคะ ปฏิเสธไม่ได้ว่าแทยองนั้นหล่อสุดๆ มีอาร์มี่คนหนึ่งค่ะ ได้แสดงความคิดเห็นว่าแทยองหล่อมากเลยใช่ไหมจองกุกนะคะเขาพูดอย่างจริงใจค่ะ เขาได้พูดประมาณว่า แน่นอนเขาเป็นคนที่หล่อที่สุดเลย เท่าที่ผมเคยเห็นมา เขาหล่อมากในชีวิตจริง จองกุกได้พูดต่อว่าให้ยองคนนี้มีความเรียวจริงๆ ในรูปถ่ายผมว้าวมาก บางครั้งผมก็ตกตะลึง ว้าว คนคนนี้ทำได้ยังไงกันเนี่ยเมื่อจองกุกได้ชมแทยองออกไปนะคะ คลิปนี้ก็ได้ถูกแชร์บนโซเชียลมีเดียค่ะ ชาวเน็ตนะคะไม่สามารถชื่นชมจองกุกและแทยองได้มากพอค่ะ และได้แชร์คลิปวิดีโอนี้กันอย่างล้นหลามค่ะทำให้แฮชแท็กจองกุกแฮชแท็กกุกวีค่ะ ขึ้นหนึ่งเทรนด์ไทยในเวลาอันรวดเร็วนั่นเอง
ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ